กีฬาพาไปวันนี้นะคะยังอยู่ที่ทีมเทศบาลตำบลบาดเจาะนะคะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับทีมนี้ให้มากขึ้นหลังจากที่ควาค้าแชมป์ PA ยะลา f a Cup นะคะสิ่งสำคัญก็คือทีมในระดับท้องถิ่นแบบนี้มีความสามัคคีเป็นพลังขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จติดตามรายงานจากคุณพงศิทธิ์อินทรานันค่ะ การก้าวไปคว้าแชมป์ฟุตบอลเอเยาลาเอฟเอคัพได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีมบาเจาะเอฟซีจากเทศบาลตำบลบาเจาะจังหวัดนาราธิวาสด้วยการชนะจุดโทษมหาวิยาลัยราชพัฒน์ยาลาไป8ประตูต่อ7หลังเสมอกันในเวลา4ประตูต่อ4ถือเป็นผลงานความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของทีมฉายานกเงือกพิฆาตแห่งเทือกเขาบูโดที่มีจุดเริ่มต้นมาจากทีมระดับตำบลเท่านั้นจากแนวคิดการใช้กีฬานำเยาวชนท้องถิ่นให้ห่างไกลาจากยาเสพติด กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างครอบครัวบาเจาะเอฟซีที่แข็งแกร่งขึ้นภายใต้การนำของธีนมัตแวร์ยูโซนายกเทศมนตรีตำบลบาเจาะที่มีความคลั่งไคล้ฟุตบอลชนิดเข้าสายเลือดรวมถึงยังได้นักเตะท้องถิ่นที่มีประสบการณ์ในระดับฟุตบอลอาชีพมาเป็นโคช้ชและนักเตะเพื่อสร้างแรงบันดาลใจและแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนในตำบลบาเจาะอีกด้วยเราจะอยู่แบบนี้เนี่ยอยู่กันประมาณ9ปีครับในการบอลเอฟเอเนี่ยอยู่กัน9ปีครับกว่าจะได้เข้าชิงเราก็มี เคยร้องไห้เคยทุกอย่างเลยครกว่าจะได้มีรอยยิ้มกว่าจะได้ให้มีสังคมยอมรับเราอย่าลืมว่าจะมีน้องๆหลายคนพี่เนี่ยจะเป็นไอเด้าให้น้องๆเขาจะตามนะสมมติว่าใครเป็นมีชื่อเสียงเนี่ยน้องๆเขาจะเป็นไอเด้าเลยถ้าคนนี้ไปในทางที่ถูกน้องๆอ,อีกประมาณในชุมชนประมาณ50คนก็จะไปในทางที่ถูกเมื่อไรพี่เขาทางที่ผิดเขาจะตามทางที่ผิดนะครับคืออยากให้ไป เล่นหลีกอาชีพหรือว่าไปเล่นทีมอื่นที่เขามีศักยภาพที่ดีกว่าครับเหมือนอพัฒนาตัวเองเก้าวไปอยู่อีกจุดระดับหนึ่งก็อ,อยากให้น้องๆได,ได้ได้เอาประสบการณ์ตรงนี้ไปใช้ในหลีกด้วยครับบาเจาะถือเป็นแหล่งสร้างนักเตะชั้นดีมากมายนำโดยอิรฟันดอลลอ ดาวรุ่งทีมชาติไทยจากทีมบุรีรัมย์ยูเนเต็ดรวมถึงนักเตะในทีมชุดนี้หลายคนก็เคยติดทีมชาติไทยชุดเฉพาะกิจไปแ,แข่งขันรายการเมเดกาครับที่ประเทศมาเลเซียมาแล้วคุณผู้ชมครับนอกจากจุดเด่นในเรื่องของกีฬาแล้วนะครับที่บาเจาะแห่งนี้ยังมีหลังท่องเที่ยวที่สําคัญมากมายโดยเฉพาะมัสายิดอายุก,กว่า300ปีข้างหลังผมนี้นะครับที่ถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบาเจาะทุกคนครับมัสายิดบาดีอาฮุเซน เป็นมัสยิดที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกตั้งอยู่ที่บริเวณเชิงเขาบูโดเป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างด้วยไม้ทั้งหลังผสมผสานความเป็นมาลายูไทยและจีนเข้าด้วยกันซึ่งสื่อถึงการอยู่ร่วมกันของสามวัฒนธรรมได้อย่างมีความสุขและยังกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของนักฟบอลทีมบาเจาะทุกคนที่ได้นำหลักคำสอนของศาสนาอิสลามมาพัฒนาจิตใจให้ใหแข็งแกร่งและมีวินยัยซึ่งการันตีด้วยรางวัลมารยาทยอดเยี่ยมในพีเอเยลาเอฟิัพครั้งนี้ ศาสนาเองทุกศาสนาผมว่ามันก็มีความคล้ายคลึงกันนะครับไม่มีการแบ่งแยกนะครับไม่มีการแข่งขันนั้งมากมายเพราะว่าจุดตรงนี้ก็คือเราไปจุดเดียวกันก็อย่างที่บานบาเจาะเนี่ยผมพยายามนั้นตลอดคือเล่นบอลยังไงให,ให้มันสวยงามเล่นให้มันถูกกฎกติกาเล่นยังไงอย่าให้ได้ใบเหลืองใบแดงนะครับเล่นยังไงให้ชาวบ้านเสียดายพวกเรานะครับฉะนั้นรางวัลที่ผมภูมิใจที่สุดถ้าได้รางวัลที่หนึ่งโอเคแต่ถ้าได้รางวัล ทีมยเยี่ยมอันนี้คือมันสุดยอดที่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอย่างน้ําตกปาโจภายในอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหพปาดี adi, ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยทรงเสด็จพระราชดำเนินณนที่แห่งนี้รวมไปถึงหลวงพ่อแดงวัดเชิงเขาด้วยและจากการคว้าแช,ชมป์เอเยลาเอเฟเอคัพในครั้งนี้คือเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่จะทำให้คนรู้จักชื่อของบาเจาะในแง่มุมของฟุตบอลมากขึ้น รวมถึงเป็นตัวอย่างให้กับทีมฟุตบอลภูทรในจังหวัดชายแดนใต้ในการสร้างทีมขึ้นมาประสบความสําเร็จแบบที่ทีมบาเจาะทําได้ในวันนี้ภม,มิศิตยท,ทรน,นันไทยพีบีเอสราย BS, รงานจากจังหวัดนราธิวาส